สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เรามาตามกันต่อที่สูตรคำนวณปักหลัก สอง ตัวบนตรง เก้า ชุดตรงบนใหม่ เป็นแนวทางเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น แล้วแนวทางเป็นเพื่อการวิเคราะห์และทดสอบสูตร เรามาดูสถิติไปพร้อมๆกัน ย้อนอดีตตั้งแต่ สองศูนย์สอง และ สี่หก นะคะ โดยแต่ละหลักจะมีหลักละ สาม ตัวเมื่อจับคู่เซตประกอบจะได้ เก้า คู่ชุด หลักสิบบนดูเส้นด้านบน หลักหน่วยบนดูเส้นด้านล่าง หลักสิบบนใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างบวกสี่บวกสองบวกหนึ่ง ตำแหน่งหลักหน่วยบนเราใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างนะคะ เท่ากับ x บวกแปดบวกหนึ่ง มาดูแนวทางในการวิเคราะห์ สองบวกหก ก็ได้ แปด แปดบวกสี่เป็น สิบสอง ใส่ สอง สองบวกสองได้ สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ห้า สูตรคำนวณต่อมาหลักหน่วยบน หลักร้อยบวกหลักสิบบวกกับหลักสิบล่าง สองบวกศูนย์บวกสี่ได้หก หกบวกแปดเป็น สิบสี่ ใส่ สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ห้า เรามาจับคู่เซตตามสูตรสมการนะคะ ก็จะเป็น สองหก สองสี่ สองห้า สี่หก สี่สี่ สี่ห้า ห้าหก ห้าสี่ ห้าห้า ประกอบคู่ชุดได้ เก้า คู่ชุด งวดถัดมาออกอะไรคะ ออก สี่สี่หก และ สี่สี่ ก็คือคู่บนนะ อ่ะ อันนี้แถมล่างด้วย ทีนี้เรามาคำนวณของงวดต่อไป ถัดมาค่ะ หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง สี่บวกสี่ได้ แปด แปดบวกสี่ตัวแรกเป็น สิบสอง ก็ใส่ สอง สองบวกสองได้ สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ห้า พักไว้ หลักหน่วยบน หลักร้อยบวกหลักสิบบน บวกตำแหน่งของหลักสิบล่าง สี่บวกสี่ได้ แปด แปดบวกสี่เป็น สิบสอง ใส่ สอง สองบวกแปดได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้ หนึ่ง จับคู่เซต สองสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ และ ห้าหนึ่ง ได้ เก้า คู่ชุดประกอบดังนี้ ถัดมางวดต่อมารัฐบาลไทยออก เก้าห้าหนึ่ง แล้วก็ หกสาม เก้าห้าหนึ่ง และ หกสาม มาดูนะคะ ก็ สอง ตัวบนก็คือ ห้าหนึ่ง มา สิบ หน่วยบนของงวดถัดมา มาทดสอบสมการกันต่อในงวดถัดไป ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนิดนึง หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยล่าง เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ก่อนเป็นสิบหก นำหกมาวางตัวแรก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า พักไว้ตำแหน่งหลักสิบบน หลักหน่วยบนดูเส้นด้านล่าง หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ไว้ก่อน ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า จับคู่เซตค่ะ หกศูนย์ หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า ทั้งหมด เก้า คู่ชุดนะคะ ถัดมาออก เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่ เก้าเก้าศูนย์ และ หนึ่งสี่ ทีนี้เรามาดู เก้าศูนย์ มีไหมอ่าก็มี เก้าศูนย์ มาคู่ สิบ หน่วยบนในงวดต่อมาเช่นกัน หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง เก้าบวกสี่เป็น สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้ สิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกสองได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ สิบ ใส่ศูนย์พักไว้ หลักหน่วยบนเราใช้ตำแหน่งของหลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง เก้าบวกเก้าได้ สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็น สิบเก้า ใส่เก้า เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้ แปด ทีนี้เราก็มาดูนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด ทั้งหมด เก้า คู่ชุดปักหลักนะ เรามาดูนะ งวดต่อมาออกอะไร งวดต่อมาออก ศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่ง ก็มาดูว่าคู่ชุดบนมีไหม เก้าเจ็ด ก็ เก้าเจ็ด มา สิบ หน่วยบนของงวดต่อมา ทีนี้เรามาต่อแผ่นชีตกันด้านหลังนะคะ สำหรับงวดต่อไปเราก็เอา ศูนย์เก้าเจ็ด และ เก้าหนึ่ง มาตั้ง เราก็มาต่อ อันนี้เป็น เก้า คู่ชุดปักหลัก สองตัวตรงบนใหม่ หลักสิบบน ดูเส้นด้านบน หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ตัวแรกเป็นห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด พักสมการไว้ มาดูที่เส้นด้านล่าง หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง เหลือแค่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ใส่แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่หก และหกบวกหนึ่งได้เจ็ด มาจับคู่ซุด เอ่อ คู่ซุดนะ <laughs> คู่ชุดตามสูตรนะคะ ห้าแปด แหมนะคะ อู้ไทยกับปะเลิศ อู้ไทยกับปะเลิศ หมายความว่าไง พูดไทยอ่ะ ไทยใน ใน ในความหมายของภาษาเหนือก็คือ พูดภาษากลางอ่ะ ไม่ชัดนะ อู้ไทยปะเลิศ หรือว่าอู้ไทยปะแลดนะ <laughs> ห้าแปด ห้าหก และ ห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดแปด เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด แปดแปด แปดหก และ แปดเจ็ด อ่า ทั้งหมด เก้า คู่ชุด มาดูของงวดถัดมาออกอะไร เจ็ดห้าเจ็ด และ แปดห้า เจ็ดห้าเจ็ด และ แปดห้า มีไหมคะ ก็มี ห้าเจ็ด มาสมการ สิบ หน่วยบน ทีนี้เรามาดูของงวดต่อไป สามสิบ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง เจ็ดบวกห้า เป็น สิบสอง สิบสองบวกสี่ ได้ สิบหก ใส่ หก หกบวกสอง ได้ แปด แปดบวกหนึ่ง ได้ เก้า หลักหน่วยบน หลักร้อยบวกหลักสิบบน และหลักสิบล่าง เจ็ดบวกห้า ได้ สิบสอง สิบสองบวกแปด ได้ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ไปก่อน ศูนย์บวกแปด ได้ แปด แปดบวกหนึ่ง ได้ เก้า ทำไมมัน มัน มันมีแต่เลขเบิ้ลคะ ก็ว่ากันไปตามสมการนะคะ อ่ะ ก็จะได้ หกศูนย์ หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด และ เก้าเก้า อ่ะ มีทั้ง แปดแปด แปดเก้า เลย เก้าเก้า เลยนะคะ มีเบิ้ลนะคะ เซตนี้นะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เออ ทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่ตามสูตรของเขา เราทบทวนนิดนึงก็ได้ หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง เจ็ดบวกห้า เป็น สิบสอง บวกสี่ เป็น สิบหก ใส่ หก หกบวกสอง ได้ แปด แปดบวกหนึ่ง ได้ เก้า เจ็ดบวกห้า ได้ สิบสอง สิบสองบวกแปด ได้ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์บวกแปด ได้ แปด แปดบวกหนึ่ง ได้ เก้า จับคู่เซต หกศูนย์ หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า ดังนี้นะ ก็ capture สมการไว้ในอ้อมใจ หากใครรักชอบ สูตรไหนก็สามารถเลือก นำไป adapt หรือนำไปใช้ได้ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณและสติของแต่ละท่านเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาเป็นเพื่อนรับชมและมาเป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจดิฉันก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ หลายท่านก็เพิ่งที่จะเห็นคลิปแล้วก็เพิ่งแวะมารับชม เพราะว่าอดีตนั้น คลิปวิดีโออื่นๆดิฉันได้ลบทิ้งไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยแม้แต่การไลฟ์สดดิฉันก็ได้ลบทิ้งไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้ซอสในการค้นหา เวลาเขา search ดูก็ ยังไม่ขึ้น feed ก็เลยเพิ่งมาขึ้น feed ก็ขอขอบพระคุณที่ยังไม่ลืมนะคะ เอ๊ะ เสียงนี้คือใครเนาะนะคะ อ่า ยังไม่ลืมกัน ขอขอบพระคุณมากเลย สูตรนะคะ ก็ จะ พัฒนามาฝากสำหรับงวดนี้นอกจากที่จะเป็นสูตรแบบเดิมๆ ถ้าสูตรแบบเดิมๆหมดดิฉันก็จะปรับเอาสูตรที่ใช้ รางวัลที่หนึ่งครบหกตัว แล้วก็มีเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวมาคำนวณร่วมนะ ซึ่ง การพิจารณาการบวก มันจะได้เพิ่มตัวแปรในการที่จะมาหาตัวร่วมในสมการ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบไหนจะเดินดีหรือไม่นะ แต่ว่าสมัยก่อนจริงๆแล้วที่ดิฉันลงให้คุณตั้งแต่ต้นน่ะ ก็คือแบบที่ดิฉันจะหยิบยกมาในภายหลังนั่นแหละ ก็คือมีทั้งรางวัลที่หนึ่ง มีทั้งสองตัวท้าย มีทั้งเลขหน้าสามตัวและเลขท้ายสามตัว ซึ่งกรณีในการคำนวณแบบนี้น่ะ ดิฉันสามารถคำนวณ ในตำแหน่งของหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หรือสามตัวหน้าสามตัวท้าย ร่วมด้วยได้ เพียงแต่ว่าจะมาหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่นะ <laughs> คำนวณได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่ แม้ถ้าถ้าคำนวณได้แล้วมานี่ดิฉันก็ นะ โอ้ นะคะ สวีวีวีเลยค่ะ สวีวีวี ถ้าบุญเฮามีเฮาคงถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะเจ้าเนาะ แคปเจอร์พบกันใหม่นะคะ พยายามเตือนตัวเอง ให้มีสตินะคะ <laughs> ร้องไปมากเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา ขอบคุณค่ะ